ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำๆสวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะขณะนี้เราเหลือเวลาเรียนออนไลน์สำหรับเทอมหนึ่ง อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วนะลูก นะคะวันนี้เมื่อวานครูเนิร์สเนี่ยพาเด็กๆไปรู้จักกับ ข้าวชนิดต่างๆแล้วเด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะข้าวเนี่ยมันมาจากไหนนะมันเจริญเติบโตมาได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ครูป่านจะพาเด็กๆไปดูว่าข้าวเนี่ยมันโตมาได้ยังไงนะเด็กๆนะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ว่า ข้าวเนี่ยกว่ามันจะมาถึงปากเรากว่าเราจะมาหุงเนี่ยแล้วมากินเนี่ยกว่ามันจะโตนะมันเป็นยังไงนะไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะนี่ก็คือภาพของต้นข้าวนะลูก ลักษณะของมันเด็กๆสังเกตซิมันเหมือนกับอะไร เอ้ามันเหมือนกับต้นหญ้าที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยแหละนะ เด็กบางคนเนี่ยเคยเห็นเพราะเด็กบางคนเนี่ยเคยไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำนาเอ๊ะก่อนที่มันจะเป็นต้นข้าวโตขนาดนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมาก่อนนะ อ้าวก่อนที่มันจะเป็นต้นข้าวเนี่ยค่ะมันก็เป็นข้าวเปลือกเนี่ยนะลูกนะข้าวเปลือกเนี่ยชาวนาก็จะไปหว่านลงในนาข้าวแล้วมันก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเป็นต้นข้าว พอเวลาผ่านไป ต้นข้าวก็จะงอกออกมาจากเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็โตขึ้นกลายเป็นต้นกล้าใช้เวลาประมาณเนี่ย30 วันเลยนะเด็กๆกว่าจะเป็นต้นกล้าให้เราเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป ต้นข้าวก็จะเริ่มแตกกอขึ้นเยอะแยะเลยแข็งแรงขึ้นเติบโตขึ้น ใช้เวลาในการแตกกอเนี่ยนะกว่าจะเป็นต้นที่สมบูรณ์เนี่ย 30-45 วันเลยนะคะ พอมันแตกกอเป็นต้นข้าวที่สมบูรณ์แล้วมันก็จะเริ่มออกรวงข้าว ใช้เวลาในการสร้างรวงข้าวหรือมันตั้งท้องเนี่ย30 วันลูกหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนไปเป็นสีทองเหลืองอร่ามตอนเนี้ย ก็อีก30 วันถึงจะเก็บเกี่ยวได้ พอชาวนาเก็บเกี่ยวมาแล้วนะคะมันก็จะกลายเป็นข้าวเปลือกนะลูกเขาก็เอาไปเข้าโรงสีแล้วก็สีข้าวออกมาให้เป็นข้าวสาร เพื่อที่แม่เราเนี่ยไปซื้อข้าวสารมาจากร้านต่างๆนะคะแล้วก็มาหุงให้เรากินไงคะเด็กๆเห็นไหมคะกว่าจะได้ต้นข้าวที่เจริญเติบโตงอกงามจนเป็นเมล็ดข้าวให้เราเนี่ยใช้เวลาเกือบ3 เดือนเลยนะลูก 3-4 เดือนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยก็ควรจะกินข้าวอย่างรู้คุณค่านะคะลูกอ้าวเรามาลองทบทวนดูซิว่า กว่าต้นข้าวจะโตมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูเลยอันแรกเป็นอะไรลูกเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆก่อนเนาะ แล้วมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเห็นไหมคะเป็นต้นมีใบมากขึ้นแล้วนะ เอาหลังจากนั้นก็ตัวต้นก็โตขึ้นไปอีกใบก็เพิ่มอีกหรือเรียกว่าระยะแตกกอนะลูก ต้นก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ อ้าวมันก็ออกเมล็ดออกมาแล้วเป็นรวงข้าวแล้วเห็นไหมคะเด็กๆตอนนี้ต้นข้าวนี่มีรวงข้าวแล้วนะและหลังจากระยะนี้ไปแล้วระยะที่4นี้จะเป็นยังไงคะต้นข้าวจะเป็นยังไงคะเด็กๆนึกออกไหมที่คุณครูเล่าเมื่อกี้ ต้นข้าวก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองนะลูกแล้วหลังจากเนี้ยชาวนาก็จะมาเกี่ยวข้าวไปให้เรากินไง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราดูเรื่องการเจริญเติบโตของต้นข้าวไปแล้วเนี่ย เราก็พบว่ากว่าที่ข้าวเขาจะเจริญเติบโตมาเป็นเมล็ดข้าวให้เราหุงกินเนี่ยนะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารับประทานอาหารรับประทานข้าวเราก็ควรจะกินข้าวให้หมดจานนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นคนกินข้าวน้อยเด็กๆก็ตักข้าวน้อยหน่อยถ้าเด็กเป็นคนกินข้าวเยอะก็ตักให้พอดีกับที่เรากินนะคะ ข้าวเขาก็จะได้มีคุณค่าเนาะไม่กินทิ้งกินขว้างนะคะเด็กๆบ๊ายบาย